สถานีพระพุทธศาสนา
สำนักข่าวธรรมนำโลก สถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของประชาชน ดีดีทีวี เสนอ อ่านจากหนังสือเก็บธรรมคำหลวงพ่อ อายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พระธรรมสิทธิเวที ถมยาอภิจารมหาเถร คณะผู้จัดทำ คณะสงฆ์วัดสังเวชวิศยาราม บรรณาธิการ พระเทพเวที พล อาภากโร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาธรรม เก้าประโยค ความตายไม่มีใครถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ จะพระหรือโยมก็ตาม ต้องสะดุ้งกลัวกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าใครจะมีสติและฝึกจิตได้มากน้อยกว่ากัน ปีนี้ผมอายุ เก้าสิบ ปีแล้ว มันเกินแล้วนะ ถ้าว่าตามหลักอายุมนุษย์ มันเป็นกำไรชีวิตมาหลายปีแล้ว ยิ่งเจริญมากเท่าไหร่ ยิ่งเสื่อมมากเท่านั้น โลกเจริญขนาดไหน โรคก็เจริญขนาดนั้น จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ วันนี้เรายิ้มเพราะได้ วันต่อไปอาจเสียใจเพราะพลัดพราก ดังนั้นเตรียมใจให้พร้อม ซักซ้อมใจให้ดี พลีเวลาให้กับการปฏิบัติ ผู้ฝึกหัดจิตดีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จะได้หรือเสีย สุขหรือทุกข์ นินทาหรือสรรเสริญ ก็พร้อมที่จะรับมือ อยู่ร่วมกันต้องมีน้ำใจและสามัคคีกัน จงดำเนินชีวิตให้เป็นเหมือนกับว่าเรามีชีวิตอยู่เพียงวันนี้วันเดียว เพราะการดำเนินชีวิตประหนึ่งว่ามีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่า เลิศกว่าคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ แม้นเขาจะมีชีวิตอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปีก็ตาม ใจสำคัญ การทำบุญนั้นจะต้องทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ จะต้องทำด้วยความศรัทธา ผลสะท้อนมันจะเกิดขึ้นเกินความคาดหมาย ทำดีไม่ต้องมาก วันละสองเวลาก็พอคือ เวลาหายใจเข้ากับหายใจออก ให้ให้เป็นย่อมเห็นสุข แค่เพียงคิดจะทำใจก็ยังเป็นสุข ครั้นได้ให้แล้วจิตใจก็แช่มชื่นเบิกบาน เมื่อวันเวลาผ่านไป หวนกลับไปรำลึกถึงดวงหน้า อันเปี่ยมสุขของผู้รับ ความปิติสุขก็ย้อนกลับมา ทำให้หัวใจอิ่มเอม ปล่อยวางเสียบ้าง ปล่อยนก ปล่อยปลานำมาซึ่งความสุข แต่ที่ปล่อยแล้วหมดทุกข์นำความสุขมาให้ถาวร คือ ปล่อยวาง ลาภของชีวิต ร่างกายนี้เป็นรังของโรค เป็นสมุฏฐาน เป็นที่เกิดของโรค มีร่างกายที่ไหน มีโรคที่นั่น ความไม่มีโรคจึงเป็นลาภอันประเสริฐของชีวิต จงเลือกทำความดี ความดีนั้นมีอยู่หลายดี ขอให้เลือกทำสักดี เพื่อเป็นเครื่องการันตีว่า เรายังมีดี เราเป็นคนไม่สิ้นดี ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี ลักษณะความโกรธของคน โกรธง่ายหายเร็ว เหมือนรอยขีดในน้ำ โกรธแล้วหายช้า เหมือนรอยขีดบนดิน โกรธแล้วหายยาก เหมือนรอยขีดในหิน คนที่มีสติและฝึกจิตดีแล้ว ย่อมไม่กลัว หรือกลัวไม่นาน และจะผ่านความกลัวไปได้ เพราะมีปัญญารอบรู้ในความจริงของธรรมชาติ เมื่อเขาไว้ใจมอบหน้าที่ให้ ก็ต้องทำงานให้สมกับหน้าที่ จะทำงานอะไรก็ควรให้ใจเป็นสำคัญ เมื่อไม่มีใจงานก็ออกมาไม่ดี พระก็มีหน้าที่อย่างพระ ต้องเรียนรู้พระปริยัติธรรม ต้องฝึกจิตปฏิบัติตน และสอนผู้คนได้ที่สุดจนบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไป เป็นผู้ปกครองเขา ต้องทำตัวให้น่าเคารพศรัทธา ต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ จะใช้แต่พระเดชโดยขาดพระคุณไม่ได้เพราะพระเดชทำให้ร้อน พระคุณทำให้เย็น เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดหรืออธิบายเยอะ แต่พูดให้เข้าใจง่ายๆ และปฏิบัติได้จริงดีกว่า ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า เวลามีปัญหาอะไรกัน ก็มานั่งคุยกัน ด้วยเหตุด้วยผล คุยกันให้เข้าใจ ฆราวาสก็คุยกันในบ้าน พระก็คุยกันในวัด ไม่ต้องนำไปคุยนอกบ้านนอกวัด ไม่อย่างนั้น เรื่องเล็กจะขยายเป็นเรื่องใหญ่ เคลื่อนไปจากความเป็นจริงได้ คนเหมือนกัน จะเป็นคนชาติไหน นับถือศาสนาอะไร ก็เป็นคนเหมือนเหมือนกัน ศาสนาสอนให้คนทำดี ให้เป็นคนดี ไม่ควรทำลาย ทำร้ายกัน เพราะความต่างทางศาสนา เหล็กที่ผ่านไฟแล้วจะเป็นเหล็กกล้า ชีวิตที่ผ่านอุปสรรคมามากจะเป็นชีวิตที่เข้มแข็ง ลักษณะคนพาล ดีเอาเข้าตัวชั่วโยนให้คนอื่น ผู้ใดใครก็ตาม โง่รู้ตัวโง่ ยังพอมีทางเป็นบัณฑิตได้บ้าง แต่โง่แล้วอวดฉลาด นั่นแหละเรียกว่าคนโง่แท้ ถึงจะถูกก็ยังผิด ถึงเราจะถูกแค่ไหน แต่เราผิดถ้าเราโกรธ เรื่องบางเรื่องกับคนบางคน ถึงเราจะถูก แต่บางทีเราก็ต้องยอมให้เป็น คนเราต้องมีเพื่อนดี คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต พาไปหาผล คนเราถ้าแก่ตัวแล้ว อะไรอะไรมันก็เสื่อมไปตามสังขารจริงๆ คนเราไม่ต้องอะไรเยอะ รักษาศีลห้าได้ ชีวิตก็มีความสุขแล้ว ขวานถากได้หมดทุกที่ยกเว้นด้ามของมันเอง เหมือนกับคนบางคนเที่ยวสอนเที่ยวติคนอื่น แต่ไม่เคยมองตัวเองว่าเป็นอย่างไร รกคนดีกว่ารกหญ้า แต่ถ้าคนเจ้าปัญหารกหญ้าดีกว่ารกคน
यम् अरियसच्चं यायं तण्हा पोनोभविका नन्दिरा।